เบลล่าเดินเฉิดฉายบนพรมแดงที่ซาอุอาระเบีย แฟนๆไปส่งกันที่สนามบินอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีที่ก่อนหน้านี้เบลล่าต้องบินลัดฟ้าเพื่อไปประเทศซาอุอาระเบียร่วมงานเดินพรมแดง Red Sea International Film Festival 2022 โสดแล้วปังไม่ไหวเลย ล่าสุดเบลล่าก็ไม่ทำให้แฟนคลับต้องผิดหวัง เพราะว่าเธอมาในลุคทักซิโดสีขาวเนคไทสีดำ บอกเลยว่าลุคนี้สวยและก็เท่มากเฉิดฉายบนพรมแดงสุดๆ เบลล่าเป็นตัวแทนนักแสดงไทยจากหนังดังบุพเพสันนิวาส 2 ที่ได้เกียรติรับเชิญร่วมเดินพรมแดง เทศกาลภาพยนตร์ชื่อดัง Red Sea International Film Festival 2022 โดยงานนี้จัดขึ้นณเมืองเจดาประเทศซาอุอาระเบีย หรือที่รู้จักกันในนาม Red Sea Film เบลล่ามาในชุดเรียบหรูแพงไม่ซ้ำใคร แต่งหน้าฉ่ำๆ โดย makeup artist ชื่อดัง เอ ทิวากร สวมใส่ชุดทักซิโดสีขาว แบรนด์ปังโพเอม ที่ออกแบบและตัดใหม่โดยดีไซเนอร์และเจ้าของแบรนด์อย่างคุณชอน ชวนนท์สวยปนเท่แตกต่างจนต้องยกนิ้วให้ ถือเป็นโจทย์ใหม่สุดท้าทายของเบลล่าเลย เบลล่าทำการบ้านเลือกแต่งกายตามเทรนด์ดังระดับอินเตอร์ ที่เราได้เห็นผู้หญิงลุกขึ้นมาสวมใส่ชุดทักซิโด สะท้อนให้เห็นว่าผู้หญิงมีอิสระในการแต่งกาย และนำเสนอว่าผู้หญิงก็สามารถมีความแข็งกร้าวและมีความเป็นชายได้เช่นกัน